สวัสดีค่ะ ที่นี่คือลานกางเต็นท์ต้นไม้ยักษ์แคมป์อยู่ที่ Amphoe Ban Rai จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ก็ขับรถมาตามถนนเส้นนี้ได้เลยนะคะ เข้าไปจอดรถด้านในนะ เข้ามาถึงปุ๊บก็ด้านขวาจะเป็นลานกางเต็นท์ที่มีหญ้านุ่มฟูเขียวๆเลยค่ะ บรรยากาศลานก็ร่มรื่นนะคะ ต้นไม้เล็กใหญ่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ตัวข้างๆลานตรงนี้ก็จะมีลำธารนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะ นี่ค่ะบรรยากาศลานค่ะ เราเอารถมาจอดด้านซ้ายนะ นี่วันนี้เราขับรถคันนี้มานะ ตอนนี้เรากินน้ำมะพร้าวอยู่นะคะ เมื่อกี้เราแวะไปเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะลำธารค่ะมาดูกัน เห็นเจ้าของลานนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวพอน้ำมันคงทรงตัวคงที่แล้ว เขาจะทำทางลงให้เราไปนั่งเล่นแช่น้ำในลำธารได้นะคะ น้ำในลำธารค่อนข้างสะอาดนะคะ เป็นน้ำธรรมชาติเนาะ นี่ค่ะ ด้านในก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่ลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ก็ลานไม่ได้กว้างใหญ่มากนะคะ แต่ว่าค่อนข้างเงียบสงบเป็นที่น่าพักผ่อนที่สุดเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถสามารถจอดรถแคมป์คาร์ได้ด้วยนะคะ ตรงไปก็จะเป็นห้องน้ำ ด้านขวาเป็นอ่างล้างจาน แล้วก็จะมีต้นไม้ยักษ์นะคะ นี่นะคะที่เราชี้นี่นะคะ นี่ต้นไหนนะคะ รากค่อนข้างใหญ่มากเลย เมื่อกี้เราแวะไปดูมาแล้วนะ ต้นไม้ยักษ์ที่เป็นที่เลื่องชื่อของ Amphoe Ban Rai นะคะ นี่ลานกางเต็นท์ก็สวยงามค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมาก ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่บรรยากาศน่าจะดีมากๆเลยนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆแวะมากันเลยนะคะ ลานกางเต็นท์ต้นไม้ยักษ์แคมป์ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
มาค่ะกางเต็นท์กัน วันนี้เราเอา Beetle13 มากางนะคะ วันนี้เราปู ground sheet นะคะ เดี๋ยวเราจะนอนเตียงแบบไม่มีมุ้งนะ เลยดีไหม ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะตอกสมอก่อน โอ้ ดินนิ่มมาก โอเค ก็อย่างนี้เลย เรากางเป็นครั้งที่สองนะคะครั้งนี้ไม่น่าจะผิดพลาดอะไร <laughs> หรือจะผิดต่อ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดันไปให้มันโผล่ฝั่งนู้นเลยนะ นี่นะคะแล้วก็ลูดมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเกี่ยวด้วย ตัว กิ๊บล็อกนะคะนี่ สองข้าง เนี่ยค่ะฝั่งสั้นฝั่งนี้เนาะมาเสียบกันกับเสาฝั่งที่โผล่มาเมื่อกี้นี้ นะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ ต้องโค้งนิดนึงนะคะ ใช้แรงนิดนึง อึ๊บ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ติดกิ๊บล็อกค่ะ เสร็จแล้วเราจะขึ้น เสาตรงนี้ก่อนเลย นี่นะคะ นี่ แล้วก็มุมที่สอง สองมุม นี่นะคะประมาณนี้เนาะ เราจะต้องเริ่มยกแล้วนะคะมุมนี้ ได้แล้ว ยกค่ะ ยก ยก เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วอุ้ย ผู้ตาย ผิดพลาดนิดนึง เสร็จแล้วเราจะติด กิ๊บล็อกให้หมดนะคะ ตอนนี้เราจะใช้ภาพมุมกว้างอย่างเดียวนะ เสาหน้าก็จะใส่ด้านข้างนะคะ จะมีที่เสียบข้างด้านข้างอยู่ นี่นะคะเสียบด้านข้างเดี๋ยวเราจะติดกิ๊บล็อกเลย โอเคตวัดไปด้านโน้นนะคะ ตวัดไปฝั่งนี้เลยค่ะ เสา อลอยอลูมิเนียมอลอยนะคะ ยืดหยุ่นดีมาก เบอร์ของเขาก็คือ7001นะคะหรือ7001นั่นเอง นี่นะคะ ติดได้ครบเลยค่ะ อุ้ย ถ้าล้มขึ้นมานี่ก็ตัวใครตัวมันนะคะ วันนี้เราตอกสมอไกด์ไปก่อน สองตัวหน้าเนาะ เสร็จแล้วด้านหน้าโอเค เหมือนเดิมค่ะเสียบค่ะเสียบเข้าไปในช่องของเขาค่ะ เสียบให้เข้าให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะติด กิ๊บล็อกเลย ติดไปเลยค่ะเป็นไกด์ค่ะติดเป็นไกด์ โอเค ตวัดไปฝั่งโน้นเลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็มาลงตรงนี้ค่ะ ลงตรงนี้เลยมันจะมีช่องให้เสียบอยู่ แล้วติดกิ๊บล็อกให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้คือกำลังจะไหม้ค่ะ แดดร้อนมากเลย โอ้โหในนี้ร้อนมาก ระบายอากาศก่อนค่ะตอนนี้อากาศร้อนมาก ก็เริ่มต้นก็ ตั้ง ไอ้เขาเรียกอะไรไม่รู้คานเตียงอะไรสักอย่างเสาเตียงอะง่ายๆ เสร็จแล้วหนึ่งเตียง เรียบร้อยจ้า
โอ้โหหัวเข่าฉัน
ไว้ข้างล่าง นี่ก็ไปวางบนนี้ก็ได้นะ รสชาติจะเปลี่ยนใส่ซีอิ๊วแล้วอะ
อืม
เป็นไง
อร่อย
ใครทำคะ ไม่ได้หรอกค่ะเสียชื่อจิรพัฒน์หมดค่ะ
อร่อย
พี่ใส่กระเทียมไปแล้ว
อืม
พี่สาวเธอเป็นไงฝีมือ
อร่อยอร่อย
กำลังดีเว้ยรสชาติ
อร่อยอ่ะ
กำลัง
อร่อยเลยแหละไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว
กินข้าวค่ะกินข้าว
อืม
แต่ว่าเด็ดใช่ไหม
อืม อืม เป็นตอนร้อนๆเนี่ยอร่อย
อร่อยจริง ยอมเลย โอ้ ปากพอง กุ้งเพียบเลย สรุปแล้ว ทะเลข้าวต้มทะเลเพราะว่ามี
อืม
กุ้งแห้งกับปลาหมึกแห้ง
ก็จะใส่หมูสับ
<laughs> แล้วใส่หมูด้วย แถมหัวไชเท้าด้วยอ่ะ
ตอนนี้เวล
6:15แล้วนะคะ เช้าแล้วจ้า พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะคะ แต่วันนี้เมฆเยอะนะ ก็ดูพยากรณ์อากาศมาว่าฝนจะตก แต่ปรากฏว่า ฝนไม่ตกนะจ๊ะ ตกที่อื่นค่ะ แต่บริเวณนี้ไม่ตกเนาะ นี่คือเต็นท์ของเรานะคะ รกนิดนึงนะ <laughs> อันนี้ก็คือเราวางเตียง2เตียงนะ แล้วก็เราเอา เรียงกันมาตรงนี้ค่ะ ก็คือยังนั่งกันได้สบายๆนะคะ ประตูก็เปิดฝั่งโน้นก็เปิดด้านนี้เนาะ เปิดได้2ฝั่ง โอเค นี่คือเต็นท์ของเรานะคะ นี่ก็เป็นหน้าต่างเนาะ เราเปิดหน้าต่างไว้ สองด้านค่ะ เปิดไว้แล้วค่ะ สบายๆค่ะวันนี้ มาดูค่ะ ว่าเราจะทำไข่กระทะเป็นไหม เราจะทำไข่กระทะเป็นไหม โอ้โห ไข่กระทะค่ะ ฟอง อิช นี่รวมตัวกัน อยู่ ในกลุ่มเดียวกันเลย นะคะแยกค่ะ แยกนิดนึงค่ะ แยกค่ะ แยกค่ะ ตามมุมค่ะ โอ้ อุ้ยร้อน ทุบเกิน ใช้ไฟอ่อนๆ หมูยอ ลงไปเลยจ้า ลงไปเลยจ้า หมูยอจ้า เยอะจ้า โอ้โห เราไม่ห่วงหน้าตานะ เราห่วงว่า ของกินจะเยอะไหม โอ้โห ไข่ค่ะ บังไข่ฉันหมดเลยค่ะ น้ำมันออก อันนี้ก็คือมื้อเช้าของเรานะคะข้าวต้มที่เหลือจากเมื่อคืนนะคะวันนี้เราเอาเห็ดหอมใส่เพิ่มเข้าไปแล้วก็ใส่ผักเพิ่มนะแล้วเราก็มีไข่กระทะด้วยซึ่งเราก็มั่วทำไปนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเราจะเตรียม กินอาหารเช้าแล้วตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงเช้าแล้วนะคะ
ไปชมเจ้าของร้านใจดี
นี่นะคะเจ้าของร้านใจดีมากนะคะฝอยมะนาวให้เราด้วยนี่น้องยุนะคะเจ้าของร้านนะ นี่มะนาวต้นเบิ่มเลยค่ะกี่ปีแล้วคะมะนาว
3 ปีขึ้นแล้วครับ
3 ปีต้นเบิ่มเลยอ่ะ
น้อยคนไหนมาก็ถอยเอาเลยถ้าช่วงฤดูกาลที่เขามีลูก
โอ้ยลูก
ฟรี ไม่เก็บตังค์ไม่ขาย
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ มะนาวแจกฟรีนะคะใครขาดแคลนมะนาวมาเอาที่ไร่ เอ้ยไม่ใช่อะไรนะลานต้นไม้ยักษ์แคมป์นะคะ Amphoe Ban Rai จังหวัดอุทัยธานีนะคะนี่เจ้าของร้านของเรา บรรยากาศลานเราสวยงามด้วย ดูนะคะนี่ สอยมะนาวให้เรากลับบ้านค่ะ
ได้กลับบ้าน
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ มาถึงติดต่อเจ้าของร้านคุณยุได้เลยนะคะ ฝากลานต้นไม้ยักษ์แคมป์ด้วยเนาะ
ได้ครับ ฝากด้วยนะครับต้นไม้ยักษ์แคมป์เข้าที่เพจต้นไม้ยักษ์แคมป์เลยนะครับไปดูบรรยากาศได้
<laughs>
ว่าคนที่มาแล้วเขามีความสุขขนาดไหนดูรอยยิ้มอะครับ
จริงด้วยโอเคขอบคุณนะคะคุณยุ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดินแดนดึกดำบรรพ์หุบป่าตาด
อ๋อหุบป่าตาดแล้วหุบป่าตาดคือต้นตาลที่เยอะ
ต้นเต๋า